ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับน้าเจ๋งกำเนิดเทพตัวดำนะครับเดี๋ยวเรามาลองมุมนี้กันมุมหลบลมนะครับตรงนี้นะครับก็มันน่าจะมีพวกปลาช่อนเนาะ แอบนะครับแอบนะครับบวกกับเขาสูบน้ำเข้ามาด้วยครับ นั่นบอกแล้วมันน่ามีมันน่ามี นั่น บอกแล้วมันน่ามี มันน่ามี น่ามี เรียบร้อยครับ เดาทางถูกมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับกัดเจ้ามันตับนะครับก็ตรงนั้นเป็นเป็นช่วงหลบลมพอดีนะครับแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นน้ำไหลนะครับก็ซัดเข้าไปครับ เหยื่อตัวเล็กๆครับก็กัดนะมันชอบอมนะครับ ซัดเข้าไปครับมันตับ เต็มปากอายะเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับนะครับ คลองนี้สองตัวแล้วเดี๋ยวตีเตือนต่อน้ำมันขึ้นท่วมยากขึ้นนะครับปลามเป็นอะไรที่จะกัดง่ายนะครับโอเคครับผมสุดยอดมากครับมันตับ ของต้องมี ลองดูเจ้ามันตับอีกรอบครับเมื่อกี้ได้ไปตัวตีแนวเนี้ยแนวน้ำไหลนะครับ ลอง ไปนะ นั่นกำนี้โดน เนี่ยเฮ้ยดูดิ ขัดสองทีที่เดิมเลย นั่นอืมโดน อ้าว อีกแล้ว มันแล้วคลองนี้มันแน่นอนครับ สอง ที่ที่เดียวสองตัวมันตับเนาะ ปลามันเหมือนมันเพิ่งลงจากคลองแล้วมันได้น้ำใหม่ครับเนี่ยครับเจ้ามันตับนะครับกัดซ้ำกัดซ้อนโอเคครับผม ไซส์พอได้นะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับครับ จอมาครับ